สบายดีสบายดีสุขุสุคน ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้นางสิปั่นน้ำปั่น ลูกค้ามาซื้อ ขายกาแฟนำกันเลยพี่น้อง ขายน้ำปั่น ก็บ่เห็นปานใดเด้อเพราะว่ามันขากล้องสูง โทษโทษ ขออนุญาตบาดคำ บ่ต้องเห็นหน้าบ่ต้องเห็นเสียงก็พอได้ยินเสียงก็เอา กินก็สิเหี่ย <laughs> ปั่นเผือก ปั่นแบบบ้านนอกบ้านนาเราแหละพี่น้องเอ้ยเครื่องปรุงก็บ่หลายปานใดดอก แม่ค้ากับผ้าปิดปากเว้าก็สิบ่นั่นปานใดเด้อ
ยังเด็กๆแต่งหน้าเช้าอยู่บ่มื้อนี้
ยังยังท่าแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวนะคะ
ค่ะ
ใจเย็น ใจเย็นน่ะได้แซ่บเด้อ
<laughs> วันนั้นมื้อวานนี่เพิ่นว่าอะบ่อยากหวานปานใดบัดไปดูดแล้วโอ้โฮอันนี้บ่บ่หวานเพิ่นน่ะว่า
บ่ อืม
เออเพิ่นอันน่ะพร้อมนะคะ
มื้อนี้นางอัดนางเฮ็ดอันนั้นเลยมื้อนี้นะ
ถ่ายไปเลย
อืม
ขายขายน้ำปั่น นอกใจเด้อค่ะใจ เพราะว่าขายก้อยรออ้ายบ่มา
มื้อนี้ขายขายน้ำปั่นรออ้ายมื้อนี้นะ
<laughs> ว่านี่ขายก้อยรอรออ้ายแล้วบ่มา
แม่นมื้อวานนี้ขายก้อยคอยอ้ายจนว่าค่ำพี่น้องเอ้ย จนว่า
มื้อนี้ก็เลยขายน้ำปั่นซะ
มื้อนี้เอาเปลี่ยนเป็นน้ำปั่นคือว่ามาไวแหน่จักหน่อย
<laughs>
<laughs>
อากาศเย็นเด้
เออ เมื่อวานน่ะผิดหวังขายก้อยคอยอ้าย น้ำปั่นน้ำปั่นเด้อสุผู้สุคนถ้าอยากปั่นมาเด้อ ปั่นคน
หวานหวาน
จ้า ปั่นคนก็ได้เด้อพี่น้อง รอดูแต่ ออกมาก่อนมันขี้ร้ายถุงขี้ร้าย
<chuckles>
โกโก้บ่วันนี้นะ
โกโก้
อืม
ได้จักอันเลย
ได้อันเดียวนะฮะกำลังตั้งฉาก
โอ้ ตั้งจากตาผู้บ่าวจักแล้วอีหลาเจ้ายังค่ะบอกไป
อืม โกโก้ว่าวันนี้นะ
โกโก้เออโกโก้ก่อน
ฮะ
ไม่เผือกบ่นี่
เผือกตัวนี้นะ
เอาไปเผือกตู้น่ะเผือกเมื่อกี้ว่าชานม
อันนี้บ่อน้ำเชื่อมพี่น้อง
บอกอีหลาเจ้ายังจะบอกไปนะแม่ ทุเรียน
ทุเรียนบ่
ตัวนั้นก็ชานม มันยังบ่เอานำกันโลดจะปั่นง่ายเนาะ
บ่เป็นหยัง ทหารมาซื้อนะอันมีบ่ชาบายนมอ้าว
<laughs> ชาบายนม
อืม
<chuckles>
นาผัดละเฮาว่า
มีหั้นแล้วคนว่านะ
เฮาผัดบ่ตั้งใจเด้
บ่มีซัพพอร์ตวิน
นางก็อื้ออีแล้วบ่จักแนวตอบ บ่จักแนวเว้า
<laughs> อืม
ก็เลยคิดพ้อว่าเออ นมข้อยก็ยังบ่ทันได้หาเอานางก็ว่าซี้เลย
<laughs>
ผัดมือใหม่ผัดมาอีกเด้อันผู้บ่าวทหารน่ะ
เออ
มีบ่กะเพบายนมเพราะว่าเอาอีกแล้ว
เอา
กะเพบายนม
<laughs>
ก็เลยว่ามีเอาโลดแล้วบัดนี้
อืม <chuckles>
เผือก เออมีนางว่า แต่สิเอาจักบาย
ตอบบ่ถูกเด้อบัดนี้ติ
เขาจะ เออ เห็นว่ากูบ่มีนมมันก็จะมาว่ามันมาเว้ากูบ่มีนมเด้อว่ะ
<chuckles>
เขาหยอกหั้นนะ
อืม
ถ้าบ่หยอกก็บ่ได้หัวเนาะค่ะเนาะ หยอกก็ได้หัว ถ้าก็บ่ได้ร้ายดอก หยอกลูก มีค่าผ้าปิดปากจะ <coughs> จะว่าเว้าเสียงทุ้มกว่าเก่า ตายตายพันธุ์ทุเรียนทำไมออกเป็นสีนี้ สีเผือก
อันนี้บ่แม่นบ่พูเอาโลดสีหยังก็เอาโลด
เพราะว่ามันนั่นเผือกติดในเหยือกนี่เด้
<chuckles>
พี่น้องปั่นทุเรียนปั่นทุเรียนไปออกเป็นเผือกค่ะ
เป็นเผือก <laughs>
เทพค่ะ เทพจังเลย ก็สิพาปิดปากนะมันนี่สิเกี่ยมตานั่นเหม็นเหม็นก็เลยพาปิดปาก ตายคุกเสาอันนี้
เออ เจ้าเป็นเป็นโบกเนาะ
อืม เก็บเบียวนะคะ วันนี้ขายดีเป็นพิเศษค่ะ ยังอีกวันนี้นะ
โกโก้บัดนี้
โกโก้บ่
โถกมันเห็นยังล่ะบัดนี้ใส่กันโลด
อย่ามันดำ จักไฟย่างมาไหนนี่นะบ่
<laughs> จะจะไปอันนั้นน้องอันนั้นบ่
คือผู้ชาย
อันนั้นนี่ดู <laughs> เห็นเป็นผู้ชายไปเบิด
เห็นเป็นผู้ชายล่างๆในตา
<laughs>
นาทีทำไมไวจัง
ฮอดนาทีฮอดจักนาทีเลยนะ เจ็ดแหละ
เหม็นเหม็นหนูตายอันตายอีหยังมันโกโก้บ่
โกโก้
บอกนางเด้อนางจำบ่ได้ได พอไม่ค่ากระใจลอยพี่น้องเอ้ย ลอยหันลอยหนีอยู่
แล้วไปหาผู้บ่าว
แม่นสมาธิบ่อยู่เนี่ยบ่อยู่โต มาน่ะก็ค่อยผู้บ่าวเบิดมือเบิดเว้น แต่ผู้บ่าวแท้นางนั้น
หืม
บ่เคยเว้าบ่เคยจานำจักเทื่อ สองปีปลายเลย น้ำเสื่อมใส่แล้วบ่ยังเลยเนาะ
ยัง
มันแต่เว้า
<laughs>
มาเด้อพี่น้องปั่นแซ่บแซ่บ ปั่นค่ะปั่น ปั่นมีทุกปั่น ปั่นนมก็ได้เด้อพี่น้อง นมสด นมสดนมห้าวปั่นได้เบิด อ๋อ ถ้าไปอยากท่องอยากอยากลองสีมือนาตาลีมาได้พี่น้องมาเบิ่งมาฮอดเฮือนฮอดซานก็ได้แต่มาให้เรียกไม่ปุ๊บไม่แล่นได้ นั่งฉีดยากันว่อเลยแหละ ถ้าเป็นผู้บ่าวนะนับมาใช้กินฟรีเด้อ บอกว่าบอกว่าดูจากรายการนั้นบอกว่าดูจากคลิปค่ะ ให้กินฟรี ตอนนั้นมาตัวกินเบิดบ้านเลยเนาะ <laughs> ตอนนั้นมาตัวกินเบิดบ้านแพงแล้ว ไม่ค่าก็อืดท้อง คุกคู่คือเป็นซีนี่บ่
เห็นขูดกระเพเด็กน้อยป่ะ
กาแฟเนาะนางเนาะ อ้าย โกโก้ทำให้ถูกกาแฟ
ใจลอยแล้วใจลอยแหละค่ะ
ค่ะ ใจลอยค่ะแล้วเขาบอกพูดมาคารามเป็นตัวที่ตัวเด่น
แต่ว่าได้บักกะลาม
แต่ว่าเอาอยู่ดอกเนาะ
เอา
ค่ะ ไม่ค่าอันลูกค้ากระใจดีดีค่ะ ทำไมไม่เอิ้นบอก
เด็กน้อยห้องความบ่จ้าเคย
อืมมีค่าก็ว่าไปไป
เอายังบัดนี้เอาชานมบ่
โกโก้เนาะยังบ่ได้
เอาชานมเย็นสองบัดนี้
บ่โกโก้บ่เอาเนาะเปลี่ยนใจเลยเนาะ
เฮ้เอาอะไรเนาะคนเพิ่นสั่งโกโก้ตัวนั้นน่ะเอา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 โกโก้จ้ะ
โกโก้ซองบ่
เออโกโก้สองก็ได้ผ่อนปั่นสบาย
แล้วแต่บัดนี้ก็ได้บ่มานั่งบ่ยากได
โกโก้อะไร
โกโก้
อืม
นางไส้แหน่
มันใช่ยังนอนบัดนี้
อยากลมโป่งชันเฮือนบ่ดี
<laughs>
กระจกซานมาตักให้นางแหน่
น้ำแข็งปะ
เอาเต็มนี่แหละ ท่านบ่เว้าก็บ่ได้ว่านะพี่น้องเนาะเว้าไปถือไป จะได้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชม อย่าเบื่อเผาหน่ายนางเด้อค่ะ แต่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยน้องเพื่อเตือนคลิป ใหม่ต่อไปค่ะเพื่อรับชมคลิปใหม่ต่อไป โอเคค่ะคลิปนี้จบคลิปนี้กันเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ